มันต้องหิวครับ ไม่เข้าทางปาก ก็ต้องเข้าทางสายยาง นั่นคือคนป่วย เมื่อเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นก็เลยว่ากายก็ต้องการอาหารกายเหมือนกัน ส่วนที่สองคือเรามาพูดถึงเรื่องของใจ ใจคือภาษาไทยครับ จิตตะคือผู้รู้เนี่ยแปลว่าจิตตะนี่คือภาษาบาลี คือผู้รู้ ผู้รู้คืออะไรคือปัญญาการรอบรู้ความรอบรู้ในกองสังขารเรียกว่าปัญญาเกิดขึ้น แต่จะมองเห็นหรือไม่นั้น ต้องเกิดขึ้นจากการ บริกรรมซะก่อน พูดไปพูดมาก็กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมหมายความว่า มีหลายคนหลายท่านครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติได้แล้ว เวลามานั่งสมาธิเนี่ย หลวงพ่อวิริยังเนี่ยท่านก็บอกว่า เวลาทำสมาธินี่ให้พุทโธพุทโธนะท่านว่า คือพุทโธเนี่ยเพราะอะไร ถามใจตัวเองว่าใครคือผู้รู้ ผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะหลวงพ่อหมายความว่ายังไง คือให้สร้าง ให้จิตของเราเนี่ย ถามใจตัวเองว่าใครคือผู้รู้วางฐานจิตของตัวเองไว้ที่ฐานของจิตนะ แล้วก็ถามใจของเราว่าใครคือผู้รู้แล้วก็มาพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเรื่องของจิตเนี่ย ท่าน ในประเทศไทยก็ดีในต่างประเทศก็ดี หนึ่งเป้าหมายแต่ว่าหลายหนทางท่าน หนึ่งเป้าหมายหลายหนทางหมายความว่าหนึ่งเป้าหมายคือต้องการพระนิพพานครับ จะเป็นมหายานเป็นทิเบตเป็น อะไรก็แล้วแต่เขาจะมีคำบริกรรมว่าพุทโธยุบหนอพองหนอสัมมาระหังก้าวหนอย่างหนออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคำบริกรรม แต่คำบริกรรมวันนั้นต้องการอะไร ปฐมฌานนะครับมันมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา เอกะก็คือหนึ่งนี่แหละเอกคตารมณ์ต้องการให้เป็นอารมณ์เดียวครับ จะก้าวหนอยุบหนอย่างหนออะไรอย่างเงี้ยเออ พุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็แล้วแต่นี่คือคำบริกรรม ถ้าให้ผมเปรียบอุปมาอุปไมยก็เหมือนร้านอาหารครับท่าน เหมือนร้านอาหารยังไง คนชอบกินส้มตำก็ไปกินส้มตำครับ คนชอบกินพิซซ่าก็ไปกินพิซซ่าครับ คนชอบอาหารฝรั่งก็ไปอาหารฝรั่งคนชอบอาหารอีสานก็ไปอีสาน คนฟังชอบฟังหมอลำก็ไปหมอลำครับ คนชอบฟังเพลงฝรั่งก็ไปเพลงฝรั่ง นั่นหมายความว่าสิ่งที่ต้องการเป้าหมายจุดประสงค์เป้าหมายของการรับประทานอาหารคือต้องการอะไรครับ ต้องการให้อิ่มครับต้องการกินกินเพื่ออิ่มนี่แหละ จุดประสงค์เป้าหมายของการทำสมาธิก็ต้องการความเป็นหนึ่งครับเป็นหนึ่งคืออารมณ์เดียวครับ หน้าที่ของจิตมีหน้าที่อยู่สามอย่างหลวงพ่อบอกรับเก็บแล้วก็ใช้ รับเก็บใช้มันมารับได้ไงเก็บยังไงใช้ยังไงเดี๋ยวพูดกัน หมายความว่าการทำสมาธิเนี่ยต้องการความเป็นหนึ่ง อันสุดท้ายเลยครับ อุเบกขา จะเป็นฌานไหนก็แล้วแต่จะไปที่สุดที่สิ้นสุดก็คืออุเบกขาครับ เอกคตาแล้วก็อุเบกขาเหลือเท่านี้ อุเบกขาแปลว่าอะไรครับพระคุณเจ้า การวางเฉยอยู่ดีๆวางได้ไหมครับ โมโหอยู่ดีวางได้ไหมครับ อ่า พลังมันเกิดขึ้นสองทางครับพลังด้านดี และก็พลังด้านไม่ดีครับคือขาวกับดำ ถ้าภาษาพระเรียกว่ากิเลส อุปกิเลสมันเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นทางไหนครับ ตา หู จมูกลิ้นกายใจครับเกิดขึ้นนี่เรียกว่าอายตนะครับ กายรับประทานอาหารทางปากใช่ไหมครับ ต้องการอาหารต้องเอาเข้าทางปากเท่านั้น หรือจะเข้าทางสายยางถ้าเป็นคนป่วย แต่ทีนี้อารมณ์ล่ะครับ จิตก็ เขาเรียกว่าพูดภาษาดีๆก็เสวยอารมณ์ หรือกินอารมณ์รับประทานอารมณ์เข้าไปกินทางไหนครับ ทางตาทางหูจมูก ลิ้นกายใจนี่ทุกอย่างเข้ามาในนี้หมดครับ ไปยืนอยู่กลางแดดนานๆเป็นไงครับ ร้อนไหมครับ นั่งอยู่ในห้องแอร์นานเป็นไงครับ เย็น บางทีก็หนาวเลยครับ หนาวมากเกินไปทำไงครับต้องทำยังไง ผ่อนลงมาใช่ไหมครับ เรารับประทานอาหารมากเกินไปเป็นไงครับ แน่นท้องครับ อาหารไม่ย่อยครับ การทำสมาธิก็เหมือนกันครับหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่าเอาให้พอดีพอดี มัชฌิมาปฏิปทาคือสายกลาง คำว่ากลางในที่นี้ผมก็ไม่เข้าใจครับทีแรก ผมก็อ่านประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหลายรูปหลายองค์ที่ท่านปฏิบัติเป็นพระนักปฏิบัติ ผมก็ฝืนหลวงพ่อเหมือนกันนะทีแรกหลวงพ่อวิริยังท่านสอนเดินจงกรมครึ่ง ครึ่งครึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิก็ครึ่งชั่วโมง ผมก็มาคิดว่าทำไมมันน้อยเหลือเกิน ทำให้มันเต็มที่ไปเลยมันจะได้สำเร็จทีเดียว คิดอย่างนั้นครับ ผมคิดอย่างนั้นแหละมันเอาเต็มที่เลย ปรากฏว่าผมเนี่ยก็ไปแอบทำครับเพราะว่าผมเคยรู้ว่าหลวงพ่อก็เคยทำมาก่อน เดินจงกรมวันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง นั่งสมาธิ บางทีถึงสว่าง ตั้งแต่เย็นจน สอดแจ้งภาษาอีสานก็เรียกว่าสอดแจ้งคือนั่งจนสว่าง ปรากฏว่า หลวงพ่อบอกว่ามันสูบกินพลังจิตนะก้องนภาท่านว่า ทำมากเกินไปมันสูบกินพลังจิตตอนแรกมันก็เป็นอุเบกขาแหละ เขาเรียกว่าหินทับหญ้าครับท่าน เหมือนกิเลสเราจะหายไปจะหมดไปในการปฏิบัติพอเราปฏิบัติมากเข้ามากเข้าเนี่ย จิตเข้าสู่ความสงบแล้วทีแรกมันก็คิดอ่ะเหมือนท่านมาที่เนี่ย ผมเปรียบเทียบว่าปฐมฌานก็แล้วกัน ปฐมแปลว่าหนึ่งครับปฐมาที่หนึ่งทุติยาที่สองตติยาที่สามจตุถีที่สี่ หมายความว่า ปฐมฌาน มีวิตกวิจารปิติ สุขแล้วก็อะไรอีกครับเอกคตาอันนี้เราเอาเบื้องต้นก่อน ว่าสิ่งที่ต้องการคือเอกคตา ต้องการอารมณ์เดียวครับ ในการสวดมนต์ก็ดีเดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดีต้องการความเป็นหนึ่งของจิตเกิดขึ้นครับ แต่หลวงพ่อท่านสอนอยู่เสมอเสมอว่า ต้องการสะสมพลังจิตถูกต้องครับ ทุกคนต้องสะสมพลังจิตครับ เพราะถ้าเพราะว่า สมาธิมันมีสองอย่างคือสมาธิสร้างขึ้น กับสมาธิธรรมชาติมีสองอย่าง อย่างผมเนี่ยดูสภาพผมตอนนี้ก็ได้ ถ้านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นไงครับ โอ้โหหงุดหงิดครับ อ่าพลังจิตไม่พอต้องนั่ง พุทโธพุทโธก่อนอย่างน้อยก็ห้านาทีสิบนาที ต้องเพิ่มพลังให้ตัวเองก่อนไม่งั้น มันเบลอไปหมดครับ เพราะมันใช้เยอะเกินไปเขาเรียกว่าถ้าภาษาโลกเขาเรียก error มัน error เหมือนคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ที่มันใช้งานมากๆมัน error สมองของเราก็เหมือนกันมัน error มันต้องมีการ พอดีพอดี พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามัชฌิมาปฏิปทา เอโกยังภิกขเวมะโคดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางสายเดียวทางสายเปลี่ยวมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละคือมรรคมีองค์แปดประการ เธอจงเดินตามเส้นทางนี้ไป ตราบใดที่พวกเธอทั้งหลายเดินตามเส้นทางนี้พระอรหันต์ ยังคงมีอยู่ในโลกใบนี้ หมายความว่าตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ มีสัมมาสติด้วยแล้วยังมีอีกสัมมาสมาธิอีก แต่เบื้องต้นนี้สำคัญมากคือข้อที่หนึ่งที่ท่านเอาไปเข้าไปครับ ข้อแรกครับสำคัญมากครับ สัมมาอะไรครับ ตอบดังๆหน่อยครับ เพราะว่าถ้าตอบไม่ดังเนี่ยผมก็ไม่ได้ยินครับเพราะเสียงลำโพงมันรบกวนมากเลย สัมมาอะไรครับผม สัมมาทิฏฐิครับ คือความเห็นอะไรครับ ความเห็นชอบเป็นความเห็นที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องครับ สัมมาคือความเห็นที่ถูกต้องครับ สัมมาทิฏฐิครับ ต้องเห็นให้ถูกก่อนครับ ถ้าเห็นไม่ถูกเนี่ยเขาบอกว่าท่านท่านจะเดินไปตรงนี้นะ มันมีหนามนะมีตะปูนะท่าน แต่ท่านบอกว่าโอ้ยผมนี่ไปสักมาแล้ว ผมนี่มีของขลังนะ